สุดยอดนักดาบเวท อุกกาบาตมหาศาล สวัสดีครับ ผมสตาร์จาก SC Forlife วันนี้ผมจะพามาดูตัว Full Build ของสาย Auto Spell นะครับ จะมาดูกันว่าทำยังไงให้เราตีแรง แล้วก็สามารถชนบอสได้ใน patch ปัจจุบันนะครับ Auto Shadow Spell เป็นสายที่ค่อนข้างจะมีวิธีการเล่นที่ตรงไปตรงมานะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราตีเร็วพอ เรามีเวทแรงพอ แล้วก็เราถึกพอ เราก็จะสามารถชนะบอสต่างๆ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในเรื่องของตัว Shadow Spell หนึ่งในนั้นก็คือ SPD แน่นอนครับ ซึ่งจะขอไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมา หากใครมีช่องไหนว่างอยู่สามารถเอาไปใส่ได้ก็ใส่ SPD เข้าไปครับ นอกจากนี้ตัว Shadow ก็จะมีพวก Blitz แล้วแต่ชอบนะครับที่สามารถใส่ได้ เรื่องรองลงมาจากการที่เราจะต้องตีให้เร็วแล้วนะก็จะมีตีให้โดน การที่เรามี DEX สูงนี่ทำให้เราตีโดนได้มากขึ้นนะครับ หากตีโดนตลอดเวลาตัวไอเทมของเราแล้วก็ตัวสกิล Shadow Spell ก็จะออกบ่อยมากขึ้นนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงความแรงแล้วกันทำยังไงตัวเวทถึงจะแรงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณตัวของไอเทมนะครับที่ออกมาในปัจจุบัน ซึ่งมีวิธีการเอาตัว MDEF ออกมากมายหลายแบบนะครับ ในตัวคลิปนี้ผมใช้เป็น Tempest Show นะครับ ซึ่งทำให้ผมมีปัญหาเรื่อง SPD แต่เดี๋ยวผมจะแก้ไขในภายหลังนะครับในคลิปนี้ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วผมจะเลือกใช้หูแมวนะครับ เพื่อความสะดวกในการทัดไอเทมทำให้ผมไม่ต้องเปลืองตัวไอเทม buff มากจนเกินไปนะครับ แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะ test damage กัน โอเคนะ อีกวิธีหนึ่งที่แนะนำก็คือใช้ตัว Magician Glove บวกกับคอร์สฟ้านะครับ เอา MDEF ออกไปจากมอนทุกเผ่าเลยนะครับยกเว้นผู้เล่น ช่วยให้เราประหยัดสล็อตได้อย่างมากเลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าการเอา MDEF ออกเป็นเรื่องสำคัญมากในการทำ damage เวทมนต์นะครับ MDEF เนี่ยบอกได้เลยว่าแค่มีนิดหน่อยก็คือมีนะ การเอาออกจากคอร์สฟ้าเนี่ยครับทำให้เหลือหลัก 10 ใช่ไหมสมมติว่าเหลือสัก 20 แล้วกัน เวทเราจะโดนหัก damage ไป 15%นะครับ ก็คือประมาณว่าเรายิงได้10,000ทำได้แค่ 8,000 นะครับ อันนี้ยังไม่พูดถึงคนที่ทำได้ 2-3 หมื่นขึ้นไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นการเอา MDEF ออกจนหมดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับในการทำ damage พอพูดถึงเรื่อง damage แล้วเราก็ต้องมาพูดถึงว่าอะไรทำให้มันแรงในปัจจุบันนะครับ ซึ่ง choice ในปัจจุบันนี้ก็มีดาบล่มนะครับที่เป็นตัวที่ดีที่สุด เพราะว่าค่า MDEF มหาศาลนะครับ แล้วก็มันสามารถ option ได้นะครับ การออฟแนะนำว่าถ้าขาด SPD ให้เลือก AD นะครับ ถ้าหากขาดความแรงก็เลือก spell เลยฮะ ที่เหลือไม่น่าสนใจเท่าไหร่ครับ ส่วนเรื่องของการ์ดถ้าหากว่าต้องการ damage แล้วไม่ต้องการใช้การ์ดบอสนะครับ แนะนำว่าให้ใส่การ์ดเผ่าเวทมนต์นั้นๆนะครับ3ใบ ซึ่งข้างซ้ายนี้ก็เป็นตัวรายชื่อการ์ดที่เป็นเผ่าต่างๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ ผมมีดาบแบบนี้ทั้งหมด 5 เล่มเลยนะ มันทำให้เราสามารถทำ damage ได้ระดับการ์ดบอสโดยราคาไม่ใกล้เคียงการ์ดบอสเลยนะครับ สิ่งอื่นที่สามารถเพิ่ม damage ของตัว DPS โดยรวมได้ตอนนี้นะครับ ชิ้นใหญ่ที่สุดก็จะเป็น Temporal Int นะครับ คุณสามารถใช้ Temporal Agi ได้ถ้าหากว่าคุณขาด SPD จริงๆ ส่วน Off ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าหากขาด SPD แนะนำว่าเอา AD แต่ Spell คือสิ่งที่แรงที่สุดนะครับ ส่วนตัว Special Off เนี่ยแนะนำว่าเป็น Run Away Magic คุณสามารถหันไปใช้ Lucky Day ได้ แต่ว่า damage ที่ขาดไปนั้นค่อนข้างจะมหาศาลทันทีนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นไอเทม boost damage รายยิบย่อยนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหมวกเซรีนะครับนะใส่การ์ดตัว Little Red นะครับ หรือเป็นซาฮาก็ได้บวกสูงๆนะครับ แล้วก็ใส่ Little Red เช่นเดียวกันครับ ถุงมือ Evil Spirit Glove นะครับ ออฟไม่สำคัญสำคัญที่การมัฟกะนะครับ ช่วยเพิ่ม damage ธาตุไฟอีก 20%ถุงมือ Alchemy Glove นะครับ ใส่การ์ดมัฟกะเช่นเดียวกัน boost อีก 20%แล้วก็อีก 10%จากตัวถุงมือเองนะครับ สาเหตุก็คือตอนนี้ตัว damage เวทไฟของเรานะเป็น damage หลักอย่างของ Meteor นะครับ เพราะมันคือสิ่งที่proc ออกบ่อยที่สุดในตัวนี้ครับ นอกจากนี้คนที่ไม่ได้ใช้คอร์สฟ้านะครับยังจะมีตัวของคอร์ส Shadow Wizard อีกนะครับ ช่วยเพิ่ม damage ของตัว Meteor ขึ้น 20%นะครับ แล้วก็จะมีตัวของการ์ดที่ส่วนผ้าคลุมนะครับ ทางเลือกที่ผมเลือกก็คือตัวการ์ด Nightmare Mummy นะครับ การ์ดนี้เนี่ยจะเพิ่มความแรงไฟ 3%ต่อการตีบวกของตัวมัฟนะครับ โดยผมใช้กระเป๋าบวก 9 นะครับ มันจะเบากว่าแหละ แต่เดี๋ยวผมมีเหตุผลให้ภายหลังนะครับ ส่วน choice อื่นที่มาแทนได้อย่างดีนะครับ ก็คือตัวของมัฟนอนบวกกับการ์ดสลามันเดอร์นะครับ ซึ่งสลามันเดอร์นี่แรงกว่าอีกนะ แรงกว่ามัมมี่แดงอีกนะครับ ส่วนมัฟนอนสามารถตีถึงบวก 12 ได้นะ เป็นการแก้ไขปัญหา APD ได้ดีทีเดียวเลยครับ ถ้าหากว่าเราตีถึง 12 ขึ้นไปเนี่ย แนะนำให้ใส่ตัวการ์ดมัมมี่แดงนะ เราจะได้ตัว value ของการป้องกันไร้ธาตุอีกนะครับ พอพูดถึงการป้องกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัว def ของผมนั้นมีถึง 500 นะ ก็ต้องขอบคุณตัวเสื้อที่ผมเลือกใช้นะครับ เป็น e s i l i a n In นะครับ2 def ทำให้ M def ของผมสามารถแตะถึง 500 ได้นะครับ เพราะแค่เสื้อตัวนี้ตัวเดียวก็ให้ def ถึง 300 แล้วนะ ส่วนสาเหตุที่เราให้ความสำคัญกับ def ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องการลด damage กายภาพที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ def 500 เนี่ยให้ป้องกันกายภาพถึง 50%เลยนะครับ เราสาย auto spell เนี่ยจำเป็นจะต้องยืนชนมอนตลอดเวลาอยู่แล้วครับ การมี def 500 นี่เหมือนมันโดนไป10,000เหลือ 5,000 นะครับ นอกจากนั้นเรายัง stack ไอเทมที่เพิ่มป้องกันไร้ธาตุเข้าไปอีกนะครับ ในที่นี้คือตัวของกระเป๋าแล้วก็บวกมัมมี่แดงไป 25%ซึ่งหมายความว่าเราโดน damage แค่ 3,700 เท่านั้นนะครับ จาก10,000นอกจากนั้นก็จะมีresource การป้องกันอย่างอื่นจากตัวโล่เองนะครับ choice ของผมก็เป็นตัวโล่โปลิงนะครับ อัปเกรดถึง 9 จะได้การขนาดทุกขนาด 6%นะครับ รวมถึงเราต้องการใช้การ์ดคาลิเบอร์ขาว ป้องกันอีก 25%เป็น 31%นะครับ เรียกได้ว่าจุดอ่อนเดียวที่จะมีกับเราอีกนั่นก็คือตัวเวทมนต์แล้วฮะคำแนะนำก็คือถ้าหากเจอตัวที่ใช้เวทมนต์ทีจริงๆ ให้ไปใช้ตัวโลวานะครับ ปัจจุบันยังเป็นส่วนโล่กันเวทที่ดีที่สุดอันหนึ่งในเกมนะครับ จะเห็นได้ว่าผมตีช้านะครับในคลิปนี้ ก็เป็นจากที่ว่าผมนั้นดื้อนะครับ ใส่ Tempest โดยที่ผมไม่ได้re stat เพื่อมันนะครับ ผมก็เลยตีช้าเกินไปนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องถอดโล่ออกก่อน เดี๋ยวจะมีการไปอัพ AGI เพิ่มขึ้นภายหลังนะครับพอเราทำ193 ได้แล้วก็จะเริ่มทำ damage ได้อย่างจริงจังแล้วครับกับบอสตัวนี้นะครับ เพราะปัจจุบันตัว Shadow Spell ถ้าหากต้องการทำ damage จริงจัง ต้องการ proc ไอเทมนะครับ อย่างเช่นตัวของ Temporal Int จะต้อง proc Runaway Magic นะครับ เพื่อทำ damage มหาศาล อ่ะโอเค นี่ก็เป็น build ตัวของ Shadow Spell นะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage บอสกันดีกว่านะ ก็สรุปว่า Meteor ตอนติดทุกอย่างแล้วก็อยู่ราวๆสักเม็ดละ 30,000 นะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะสำหรับการที่ไม่ได้ใส่ตัวไอเทม MATK ตรงๆนะครับ ตอนนี้ถ้าหากคุณต้องการทำ damage มากกว่าปกตินะครับ เราจะต้องพึ่งของที่ไม่ได้มาจาก patch เองนะครับ ก็คือเสื้อโรบัสแล้วก็ Mob Scarf นะครับ เพื่อเพิ่ม damage เอาละนะครับเป็นตัวอธิบายของตัว build นี้นะครับ และนี่ก็คือ stat แล้วก็ไอเทมที่ใช้ในคลิปนี้นะครับโปรดอย่าลืมนะครับว่าผมจะอัพตัว AGI เพิ่มขึ้นภายหลังนะ เพราะว่าผมเพิ่งได้ Tempest มาในการทำคลิปครั้งนี้นะครับ โอเคสำหรับใครยังไม่กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตาม ดูนั่นสิอัตราการ subscriber ใกล้ถึง 50%แล้วนะครับใกล้แล้วครับ เราใกล้เป็นคนส่วนมากแล้วนะ และก็แน่นอนครับ อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน